ของจริงมาแล้ว เพราะว่า Tesla Model Y วิ่งทดสอบในไทย ล่าสุดวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสอง หรือว่าเมื่อวานนี้เองครับ สดๆร้อนๆ ในกลุ่ม อี วี มีคนจับภาพของ Tesla Model Y มาวิ่งในถนนบ้านเราด้วยครับ และไม่ใช่รถที่เขาซื้อมาใช้นะ เพราะว่าดูทะเบียนก็รู้แล้วครับว่าเป็นรถทดสอบวิ่ง เพราะว่าทะเบียนเป็น คิว ซี อ้าว งงใช่ไหมครับ เพราะปกติเวลาทดสอบบ้านเราอ่ะ เราจะเห็นทะเบียนแต่ ที ซี เนาะ เรามาดูความแตกต่างกันดีกว่าครับ ทะเบียน ที ซี ส่วนมากจะเป็นแบบตัวต้นแบบที่ยังไม่ได้ผลิตในประเทศไทยเนาะ จะมาทดสอบประสิทธิภาพ และ คิว ซี ก็จะคล้ายกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นรถยนต์ที่ผลิตขึ้นแล้ว อยู่ในขั้นตอนระหว่างการตรวจสอบคุณภาพก่อนจะขายจริง ซึ่งในคลิปนี้เราจะเห็นทะเบียนเป็น คิว ซี ชัดเลยครับ ชัดเลยว่าใกล้จะขายแล้วครับ แต่เอาจริงทั้ง ที ซี และ คิว ซี จะเห็นแค่ทะเบียนอย่างใดอย่างหนึ่งเอง ถ้าสังเกตจากหลายๆรุ่นที่ผ่านมานะครับ อีกสักแป๊บก็จะขายจริงแล้ว ต่อไปสาวก Tesla ใครรอใกล้เข้ามาแล้วครับเพื่อนๆ คาดว่าเจ้าตัว Tesla ล็อตแรกเนี่ยจะเริ่มส่งมอบให้ลูกค้าชาวไทยได้ประมาณช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสาม จำหน่ายโดยบริษัท Tesla ประเทศไทยจำกัด ที่จดทะเบียนโดยบริษัทแม่จากสหรัฐอเมริกาโดยตรง ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยครับ เพราะราคารถจะถูกลงกว่าเกณฑ์นำเข้ามาเยอะมากๆ รุ่นแรกก็น่าจะเป็น Tesla Model Y ที่เป็น เอส ยู วี มีให้เลือกทั้ง ห้า ที่นั่ง และ เจ็ด ที่นั่ง ขนาดใหญ่กว่า Honda ซี อาร์ วี แต่สั้นกว่า Mazda ซี เอ็กซ์ แปด ครับ มอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลังสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรเลยครับ ขับเคลื่อนล้อหลัง แบตเตอรี่ก็เป็นแบบลิเธียมไอออน แอล พี เอฟ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า กิโลวัตต์อาว วิ่งได้ไกลอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อการชาร์จ มาตรฐานที่เป็น ดับเบิลยู แอล ที พี ศูนย์ถึงร้อยนะครับ แค่ หกจุดเก้า วินาทีเอง อย่างเร็วอะ top speed อยู่ที่ สองร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง เร็วสุดแล้วนะครับ สองร้อยสิบเจ็ด เนี่ย หัวชาร์จที่เป็น Type ทู เอ ซี สิบเอ็ด กิโลวัตต์ และ ซี ซี เอส Combo เป็น ดี ซี Fast Charge นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลวัตต์เลย ชาร์จเร็วมากๆเลยครับ และมีรุ่นที่เป็น Long Range ด้วยนะ แบตเตอรี่ สอง ตัว ตัวนี้พละกำลังอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสี่ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยเก้าสิบสาม นิวตันเมตร ขับเคลื่อน สี่ ล้อ แบตเตอรี่เป็นแบบลิเธียมไอออน เอ็น เอ็ม ซี เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์อาว วิ่งได้สูงสุดคือ สี่ร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรต่อการชาร์จ มาตรฐานที่เป็น ดับเบิลยู แอล ที พี เช่นเดียวกัน และ ศูนย์ถึงร้อย ไม่ธรรมดาครับ แค่ ห้า วินาทีเอง top speed อยู่ที่ สองร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงเช่นเดียวกันครับ หัวชาร์จ Type ทู สิบเอ็ด กิโลวัตต์ และที่เป็น fast charge คือ สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ ยังแรงอ่ะ โอ้โห บ้านเรานี่ยังมีไม่ถึงเลยนะครับ ยังไม่หมดครับ ยังมีรุ่นที่เป็น performance อีก มอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัว พละกำลังอยู่ที่ ห้าร้อย สามสิบสี่ แรงม้า แรงบิด หกร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ขับเคลื่อน สี่ ล้อเช่นเดียวกัน แบตเตอรี่เป็นลิเธียมไอออน เอ็น เอ็ม ซี เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์อาววิ่งได้ สี่ร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรต่อการชาร์จ มาตรฐานที่เป็น ดับเบิลยู แอล ที พี เช่นเดียวกันครับ แต่ตัวนี้ไม่ธรรมดาเพราะว่าอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อย สามจุดเจ็ด วินาทีเท่านั้นเองครับ top speed อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โห อย่างแรงอ่ะ หัวชาร์จ Type ทู เอ ซี นะครับ อยู่ที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ และ ซี ซี เอส Combo ดี ซี Fast Charge ก็คือ สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ สเปค Tesla นี่โหดมากๆเลยครับ เอาละครับ วันนี้ผมน่าจะมีข่าวสารเกี่ยวกับ Tesla Model Y ที่วิ่งทดสอบในบ้านเราเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ